สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดีๆยาวหน่อยนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านได้ดูต่อเนื่องไปเลยวันนี้มี 2-3 trick ที่จะใส่เข้าไปก็คือวันนี้ทำ plate ที่เป็น Zero Clearance สำหรับเลื่อยนะครับที่เป็น เพลทปกติร่องใหญ่เราทำฟิตเพื่อลดการแตกของใบหรือว่าวันนี้ใส่ใบ Dado ให้กับเจ้า 10XC ด้วยใบ Dado เนี่ยมีหลายใบแต่ว่าวันนี้ใส่ได้ถึง 12 มิลหรือก็เกือบครึ่งนิ้วเลยนะครับรายละเอียดการทำวันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปอย่าข้ามนะครับไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆพยายามใส่สอดใส่อะไรที่มีประโยชน์เข้าไปนะครับเข้าไปดูในคลิปเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับอันนี้เป็นเพลทของตัว 10XC นะครับผมถอดมาให้ดูก่อนครับเพลทของเขาเพลทใบเลื่อยนะครับ insert ที่เป็น หน้าโต๊ะนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ดูข้างในเนี่ยผมถอดใบมาแล้วนะครับใบตรงเพลาตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นเพลา 5/8 นะครับหรือว่าจริงๆก็คือ 15.88 มิลลิเมตรเพลาตรงนี้นะครับแต่ว่าทำไมหลายท่านอาจจะงงเอ๊ะเพลาจริงๆเนี่ยเพลา 15.8 หรือว่าตีซะว่า 16พูดกันกลมๆตรงนี้นะครับแต่ว่าทำไมรูเพลาถึง 30 รูเพลาเลื่อยเพราะว่าตรงนี้เผื่อท่านที่เคยเพิ่งมาดูก็คืออาจจะไม่เข้าใจว่าฝาประกับเนี่ยเขาจะกลึงตรงนี้ครับเป็น 30 หรือว่า 25.4 มันคือก็อยู่กับฝาประกับนะครับแต่ความจริงเลื่อยทุกตัวนะครับ ผมว่าใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยแล้วกันนะครับมันจะเป็นเดือยเพลาตรงนี้16 มิลหรือว่า 15.8 หรือคือ 5 หุ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับฝาประกับนะครับที่จะขึ้นอยู่กับใบนะครับอันนี้ผมใส่เข้าไปก่อนนะครับ ทีนี้เลื่อยหลายตัวหรือว่าทุกตัวเนี่ยมันมีตัวเพลานะครับตรงนี้เป็น 18 เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยลูกค้าเมื่อวานเนี่ยมีลูกค้ามานะครับลูกค้าอยากจะให้เอาอย่าง 10XC เนี่ยอยากจะใส่ใบ Dado ได้ไหมเพราะว่ารูเพลาตรงนี้เป็น 5/8 นะครับตรงนี้ 5/8 หรือว่า 15.88 มิลลิเมตรตรงนี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยแต่ว่า ท่านลูกค้าอาจจะดูเลื่อยของท่านนะครับว่าเพลาที่เหลือตรงนี้ยาวไหมนะครับ มันก็อาจจะใส่ได้ไม่เต็ม บางรุ่นใส่ได้เต็มเดี๋ยวผมพาไปดูรุ่นที่ใส่ได้เต็มก่อนก็ได้นะครับ รุ่นที่ใส่ได้เต็มเนี่ยบ้านเราส่วนใหญ่ถ้าเป็นเลื่อยที่เป็นระบบทุ่นนะครับที่ไม่ได้เป็นพวกมอเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยก็จะ หายากนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นของ thaicarpenter นำเข้ามานะครับก็คือรุ่น Luxter นะครับ Luxter 10 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ plate ที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับเพจใหญ่กับเพจเล็กเพจใหญ่หมายถึงว่าใส่ใบเลื่อย ที่เป็นใบ Dado เนี่ยใบ ได้เต็มเลยนะครับ22 มิลเนี่ยใส่ได้ครบทุกใบเลยนะครับใบ Dado นะฮะดูที่เดือยจะยาวกว่าปกตินะฮะอันนี้ฮะอันนี้ก็คือ ของตัว Luxter นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเพลาจะยาวนะครับเพราะว่าเขาจะให้ plate ตัวนี้มาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Luxter ก็ถ้าท่านชื่นชอบก็ลองอุดหนุนไปได้นะครับตัวนี้ ครับหรือว่าอันนี้จะเป็นสตาเล่นะครับสตาเล่นี่ผมเคยทำคลิปแล้ว ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับมีน็อตตรงปลายแต่ว่าใส่ได้ไม่ครบทุกใบนะครับใส่ได้ก็คืออาจจะไม่ต้องใส่ ฝาประกับตัวนอกนะครับใส่จากตัวน็อตนะครับก็ใส่ได้แต่อาจจะใส่ได้ไม่ครบทุกใบ อาจจะได้ประมาณสัก10 มิลเนี่ยได้สบายๆนะครับตรงนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเจม่ารุ่น 1,500 ตัวรุ่นนี้นะฮะก็ใส่ได้ตัวนี้นะครับเหมือน ตัวสตาเล่เมื่อกี้นะครับมีหัวน็อตเราเอาฝาประกับออกตัวหนึ่งก็ใส่ได้ประมาณสัก10 มิลได้เลยนะครับ ครับผมพยายามจะแนะนำไปให้หลายๆรุ่นนะครับอย่างเช่นตัวถ้า254 BOSCH เนี่ยไม่ได้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าเขาจะเป็นหัวน็อตที่อัดเข้าไปด้านข้าง มันเป็นตัวน็อตหรือว่าโบลเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็น nut หรือว่าตัวน็อตตัวเมียใส่เข้าไปแต่ตัวนี้เป็นน็อตตัวผู้อัดเข้าไปตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะครับสำหรับ254ที่เป็น BOSCH ครับทีนี้เรามาดูตัว BOSCH กันบ้างนะครับ BOSCH ตัวนี้ 10XC เมื่อวานนี้ลูกค้ามาผมก็เลยลอง test กับลูกค้าปรากฏว่าก็ได้ประมาณครึ่งนิ้ว ตัวใบ Dado นะครับเขาจะมี2ใบที่เป็นขอบนอกและตัวไส้ในจะเป็นตัวควักเนี่ยฮะควักก็จะมี4ใบนะครับหมายถึงว่า4ฟันอย่างนี้นะครับแต่ว่า ตัวนอกนี่จะเป็นตัวเก็บขอบ ลูกค้าดูนะครับก็คือวิ่งเข้ามามันจะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับใบนะครับเวลากินนะครับอันนี้เราก็ใส่ใบแรกไปนะครับใบนี้เก็บขอบนอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาใบไส้เนี่ยมีหลายขนาดนะครับมีเล็กมีบางมีหนาอย่างเงี้ยฮะนี่ผมใส่ตัวหนาลงไปนะครับประมาณ3 มิลนะครับ เนี่ยฮะมันจะมีตัวบางด้วยแล้วแต่ท่านอยากจะเลือกตัวไหนแต่ผมเลือกตัวหนาไป2ตัวนะครับเดี๋ยวเลือกตัวหนาไป ตอนใส่ก็อย่าให้ตัวขบายขบกันแค่นั้นเองนะครับใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยขบายไม่ขบกันตรงนี้อย่าให้ขบายขบกันนะครับ ผมใส่ไส้ไป2อันนะครับแล้วก็ตัวเก็บขอบริมแค่นี้เองก็เพียงพอสบายๆแล้วครับนี่ฮะสำหรับท่านที่จะไป เซาะร่องนะครับ ครับทีนี้เห็นเกลียวไหมฮะเกลียวเหลืออยู่ประมาณเต็มหัวน็อตสบายๆเลยนะครับอยู่ประมาณ 6-7 เกลียวเนี่ยเหลือสบายนะครับตรงนี้แต่ก่อนที่ผมจะไป test การเปิดเครื่องหรืออะไรผมขอออกก่อนเพราะว่า เหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราใส่ตัวนี้ติดแล้วนะครับเนี่ยเราใส่ตัว plate เนี่ยไม่ได้แล้วมันติด ลูกค้าก็บอกว่าพี่นุชิตมีตัว เพจขายไหมตัวนี้ผมบอกไม่ได้ทำจำหน่ายเลยแต่เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้ดูดีกว่านะครับวิธีการทำซึ่งเมืองนอกก็ทำกันเยอะแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำเหมือนเป็น zero clearance ด้วยนะครับใช้กับใบเพราะบางทีร่องใหญ่ๆถ้าเกิดใบเดียวอยากจะได้ร่องเล็กๆให้เข้ากับใบเลยก็ได้เดี๋ยววันนี้เรามาทำตัวเพลทกันนะครับ ครับก็เลยเดี๋ยววัดความหนาเพลทก่อนนะครับตรงนี้ได้ความว่า10 มิลพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวนี้แหละครับซอยเอาตัวของเขานะครับซอย10 มิล สำหรับไม้ที่จะมาทำแล้วแต่ครับอันนี้เบอร์มีไม้1 นิ้วอยู่หน้า4นะครับพอดีหรือว่าท่านจะเอาไม้อัดก็ได้ครับอันนี้10 มิลมันก็จะเหลือประมาณ 8-9 มิลไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใช้ตัวหนุนช่วยได้หรือว่าผมมีเศษไม้นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแปลงเศษไม้ให้เข้ากับตัวเพจนี้ก่อนนะครับอันนี้10 มิลเดี๋ยวผมจะตั้งซอย2 ครั้งนะครับ ครับเดี๋ยวซอยฝุ่นเยอะเดี๋ยวใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยนะครับอย่างเงี้ยก็ ใช้ตัวนี้ผมใช้60 ลิตรนะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลั๊กก็เป็นปลั๊กกลมอยู่แล้วนะครับเสียบเข้าไปได้เลยเช่นกันนะครับเปิดไปที่ auto แล้วก็เปิดสวิตช์ on ไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ผ่าไปแต่ว่าครึ่งหนึ่งครับไปครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะครับกลับไม้เอานะครับ ครับหรือว่าถ้า เอาหนากว่าก็ได้แล้วเราไปใส่ออกนะครับถ้าท่านมีเครื่องใสแต่ถ้าท่านไม่มีท่านอาจจะต้องเดินผ่านให้มัน พอดีไปเลยนะครับหรือว่าถ้ามีไม้ใกล้เคียงจะใสก็ได้นะครับมีได้หลายวิธีถ้าท่านผ่าแล้วถ้าท่านกลัวอันตรายก็ใส่เอานะครับนี่ฮะก็ใช้เครื่องรีดได้เลย ครับถ้าท่านจะใช้เครื่องรีดก็ดีอย่างก็คือจะหนาเท่ากันนะครับแล้วก็จะได้ความเรียบด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราก็มาตัดหัวไม้นะครับฝั่งหนึ่ง ให้เรียบก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวตัดความยาวนะครับก็ทาบเอาก็ได้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะตัดโค้งที่มุมคือเราซอยกว้างยาวให้พอดีไปเลยดีกว่านะครับจะได้ทำงานง่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดโค้งตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเจียนตรงนี้ออกถ้าเราตัด45แล้วเราไปขัดก็จะเร็วหน่อยถ้าเรา จะขัดเลยทีเดียวก็ได้นะครับอันนี้คลายล็อก เปิดมุมล็อกครับเดี๋ยวตั้งที่45องศาก็ได้นะครับล็อก ครับหรือว่าถ้าท่านมีโต๊ะแบบนี้โต๊ะอเนกประสงค์ที่เรามีทำไปเราก็ติดจิ๊กซอว์หรือว่าจะเจียนหรือว่าเขาเรียกว่า ซอยโค้งออกอย่างนี้ก็ได้ครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับลองดูนะครับ ครับทีนี้ก็เหลือขอบ3อันอันนี้ขั้นตอนต่อไปถ้าจะไปขัดก็ได้นะครับแล้วแต่ท่าน ครับหรือว่าถ้าท่านจะขัดก็ได้นะครับง่ายๆ ครับหรือว่าถ้าท่านจะใช้ตัวนี้เป็นจิ๊กเลยก็ได้ครับเพราะว่ามีโค้งแล้วถ้าก็วางท่าไปอย่างนี้นะครับ เพราะตรงนี้เขามีรูแล้วเราก็ยึดลงไปได้เลยนะครับตรงนี้ครับ
ความกว้างเท่ากัน
ลักษณะนี้เนี่ยท่านก็ใช้ดอกกัดปลายลูกปืนอย่างเงี้ยนะครับจะเป็น trimmer หรือว่าเราเตอร์ก็ได้นะครับเนี่ยปลายลูกปืนแล้วลูกปืนเนี่ยก็จะชนกับไกด์เดี๋ยวผมลองใช้จริงเลยนะครับตัวนี้ ครับก็จะเป็นดอกนี้นะครับเขาเรียกว่าดอกกัดปลายลูกปืนเดี๋ยวตัวลูกปืนก็จะวิ่งชนไปกับเพลทของเรานะครับ ผมจะเลือกแต่เฉพาะตรงช่วงโค้งแล้วกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ให้ตัวลูกปืนชนกับตัว จิ๊กของเราก็คือตัวเพลทนะครับอันนี้ผมก็หมุนขึ้นมาอันนี้ผมมีเราเตอร์ลิฟต์เนี่ยมันจะสะดวกนะครับตัวนี้หมุนขึ้นมานะฮะ มันก็จะดันขึ้นมาตามที่เราต้องการเลยนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปก้มไปดันที่ก้นของเราเตอร์หรือว่า trimmer นะ ฮะ ครับอันนี้จะเกินออกมาเห็นไหมครับเราก็ใช้ ตัวลูกปืนเนี่ยชนนะครับแล้วก็กินไปอย่างนี้นะครับลองดูนะครับ นะฮะก็จะวิ่งไปแต่จะเหลือปีกนิดนึงเพราะว่าผมกลัวดอกเราเตอร์มันจะมากินเพจนะครับตรงนี้เราขัดได้ครับปีกนิดเดียวนะครับเนี่ย นะครับนี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวขัดนิดนึงนะครับ วันนี้เราใส่ได้ก็ใส่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีตรงนี้ครับที่เป็นนูนขึ้นมาเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีร่องตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปตีเราเตอร์กัดตรงครับบากร่องเพื่อหนีตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราตั้งรั้วได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ จะตั้ง ชนหน้าชนหลังอย่างเงี้ยครับนะฮะ เข้ามาตำแหน่งที่จะกินนะครับเรากินเผื่อนิดนึงก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่เรากินปุ๊บปื๊ดเดินไปใช่ไหมครับปุ๊บเราก็ไปหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้เราก็ทำ stopper ตรงนี้ไว้นะครับ ครับวันนี้ผมใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ครับเดี๋ยวเอาตัวกาดผมจะไม่เอากาดออกเดี๋ยว ทะลุตัวกาดนะครับ ครับเดี๋ยวให้พอดีขอบเพจเลยนะครับรั้วนะครับ นะครับ ครับใบจะกินตัวไม้นิดนึงครับตัวนี้ฮะใบลงสุดได้แล้วมายังกินอยู่เดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วปล่อยลงไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวใกล้ๆเนี่ยเอารั้วมาชนไว้นะครับ ครับทีนี้ก็จะได้แล้วแต่ว่าใบตัวเพจตัวนี้ผมจะทำให้ต่ำกว่าเดี๋ยวเราจะทำน็อตหรือว่าสกรู เป็นตัวเหมือนตัวตั้งความสูงนะครับเขาก็จะมีตัวตั้งเขาเช่นกันนะครับของเขาเนี่ยฮะเดี๋ยวเราก็ทำของเราด้วยครับทีนี้ ถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพลายวูดไม้อัดเนี่ยเดี๋ยวผมมีไม้อัดเบิร์ดด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยววันนี้ไม่ได้เอามาแต่จริงๆอ่ะถ้าท่านอยากได้เดี๋ยวผมมีจำหน่ายแยกไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม้จริงข้อเสียคือพอเราผ่ามาตรงนี้ไม้จริงเนี่ยมันจะแตกตรงนี้โอกาสหมายถึงว่าถ้าเอาใบขึ้นมาสูงๆพื้นที่ตรงนี้มันโอกาสที่ตามเสี้ยนไม้ฮะมันอาจจะหักได้ง่ายกว่าถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยมันจะไม่หักนะครับเพราะว่าเสี้ยนไม้มันเกิดการสลับเสี้ยนกันแต่ตอนนี้มันตามเสี้ยนมันอาจจะหักง่ายนะครับถ้าเป็นไม้จริงนะครับข้อเสีย ครับอันนี้ผมก็ทำเป็นร่องเรียบร้อยแล้วนะครับสามอันแต่ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาปรับเหมือนที่เขาปรับได้ครับบางทีเราทำให้บางกว่านิดหน่อยนะครับ เราก็มาง่ายๆครับเราก็จับทาบเลยนะครับครับเสร็จแล้วตำแหน่งรูตรงนี้เราก็ใช้เกลียวปล่อยนะครับ ตอกนำไปอย่างเงี้ยครับ ครับเดี๋ยวเราก็เจาะนำนะครับ ครับเราทำให้เสมอๆนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปขัด ให้พอดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ปรับจากตัวน็อตตัวนี้แหละครับ ครับอันนี้ไม้เราจะบางกว่าครับก็จะเห็นช่องเดี๋ยวผมก็จะดันตัวน็อตขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยฮะก็ได้แล้วฮะเสมอแล้วนะครับเนี่ยฮะ ครับทีนี้ก็จะเป็น set zero แล้วนะครับตัวนี้จะไม่มีช่องให้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องนะครับลองดู ครับเดี๋ยวลองตัดดู นี่ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งช่วยกันแตกนะฮะ อันนี้ ใบเลื่อยหยาบนะครับอันนี้ใบที่ติดมากับเครื่องอันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะว่าตรงนี้จะมีตัวรับไม่ให้แตกใช่ไหมฮะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่า set zero clearance หรือว่าช่องว่างเป็นศูนย์เลยนะครับตรงนี้ไม่มีช่องว่างให้นะครับ ครับนี่ผมใส่ใบ Dado ไปทั้งหมด4ใบนะครับ ทีนี้พอใส่มันจะติดใช่ไหมครับเราก็ที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ใส่เปลี่ยนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้กินตัว เพลทมาเลยนะครับ นะครับก็ได้สูงมากแล้วนะครับแค่นี้ นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ทำ set zero มาเดี๋ยวผมเอาใบลงสักนิดนึงนะครับ เอาละครับ ครับเกียร์บากมาเงี้ยพร้อมกันเราจะมาอมครึ่งเลยก็ได้นะครับอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายเลยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะบากอมครึ่งนะฮะ ง่ายเลย อันนี้คือเดี๋ยวผมลองให้ดูว่าเที่ยวหนึ่งเนี่ยได้สักเท่าไหร่อันนี้หมายถึงว่า ลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้คือทีหนึ่ง ขนาดที่ได้ก็ครึ่งนิ้วเลยโดยประมาณนะครับครึ่งนิ้วหย่อนนิดหน่อยครับตีเท่าว่า12มิลนะครับ12มิลเนี่ยได้เลยนะครับก็ลองเลือกใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ทำใส่ใบ Dado ให้ดูด้วยแล้วก็ทำ plate ที่เป็น insert แผ่น insert zero clearance แบบนี้ด้วยให้ท่านได้ดูกันด้วยนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการทำตัวเพจที่เป็น zero clearance แล้วก็ใส่ใบ Dado กับ 10XC หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม